สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซมมี่แอนยุ้ยศรีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น vlog ของพวกเรานะครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจนะครับ ก็คือว่าซื้อของไปฝากแม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดปากน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในตลาด เรียกว่าเป็นตลาดที่ของสดค่อนข้างถูกนะครับ ถ้ามาตอนเช้าๆอาจจะได้ถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาหาของแห้งนะครับ มาหาของแห้งไปให้แม่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอเลยเจอแต่ของสด เราเดินก่อนเดินก่อนเดินผ่านไปก่อนร้านนึงไม่นี่โทรถามคุณแม่บอกแล้วคุณแม่ต้องการปลาหมึกแห้ง บ้านผมเรียกปลาชิโกนะ ไม่รู้ว่าอะไรปลาแดดเดียวหรือปลาอะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อนอันนี้มันถุงหน่อยแบบนี้อันนี้ถุงหนึ่งครับไอปลานั้นมีแบบใส่ถุงเลยเอาไหมครับเนี่ยก็มาดูของ
เอากี่ถุง เอาแค่นี้นะครับ ไปดูร้านอื่นบ้าง
ก็ เรียบร้อยไปแล้วสองอย่างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะปลาแห้งสองถุงแล้วก็ปลาหมึก เดี๋ยวรอไปเดินอีกร้านหนึ่ง มีของค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตลาดปากน้ำ สำหรับใครที่จะมาซื้อของฝากนะเป็นอาหารทะเลอย่างเงี้ย แนะนำเลยแนะนำเลย เอาละครับตอนนี้เราก็มาหาอีกร้านหนึ่งเราจะมาซื้อกุนเชียง กุนเชียงมีฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
โคราชอย่างดีค่ะอันนี้ถุงใหญ่โลนึงถุงเล็กครึ่งโลแปดห้าครึ่งโล
โลนึงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
อืม แล้วอันอันนี้ล่ะครับอันนี้
ร้อยสิบบาทของนครปฐมเขาเขาก็อร่อย
อันนี้
ของเขา
อืม
อันนี้ก็ห้าสิบ
แล้วไอ้ถุงเห็นถุงที่มัน ยังไงอันนั้นถุงเท่าไหร่ครับ
ปลาเส้นใช่ไหมเจ็ดสิบห้าบาท
ใช่ อ๋อ
ห่อก็ได้ มีสองรสเผ็ดกับไม่เผ็ด
นี่แบบนี้มันมี
อันนั้น <coughs> ใหญ่ร้อยสิบมีซิปด้วย ได้เยอะกว่า
เอาเอาหมูฝอยถุงหนึ่ง อันนี้เก็บได้ประมาณกี่วันครับ
นานเลย
นานเลยใช่ไหม
ใช่
อืม คิดราคาเลยครับคิดตังค์เลย
เท่าไหร่นะฮะ สองร้อยเก้าห้าโอเคครับ เรียบร้อยไปหนึ่งอย่าง มีอะไรอีกไหม จะไปซื้ออะไร
ตอนนี้แม่นางก็หาของสด เราก็จะเลือกของสดกลับบ้านไปด้วยนะไหนๆก็มาแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน
อืม จริงๆแล้วของสดแถวนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงนะสูงมากด้วย จะซื้ออะไรอีกไหม
โอเคครับผมหลังจากที่ ผ่านช่วงที่ทรหดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ของครบแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็ หลังจากกลับจากนี้นะครับ ก็จะไปส่งให้แม่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น VLOG อีก VLOG หนึ่งของผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม